ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่คิด แต่ต้องคิดทุกเรื่องที่จะพูดค่ะคำพูดนะคะเป็นสิ่งที่เรียกคืนกลับมาไม่ได้ ความรู้สึกที่เสียไปก็กลับมาไม่ได้เหมือนกันคำพูดสามารถทำให้คนรักกันเข้าใจกันได้ และในขณะเดียวกันค่ะ มันก็ทำให้คนเนี่ยขัดแย้งกันได้ เกลียดกันได้ก็เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้ดีค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องดีๆให้พูด หรือพูดออกไปแล้วมีแต่เรื่องแย่ๆพูดไปมีแต่ทำให้เสียความรู้สึก ไม่ได้ทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นเลยก็อย่าพูดดีกว่า ในบางสถานการณ์นะคะ ความเงียบคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะมันหมายถึงการเคารพตัวเองด้วยสติมากกว่าอารมณ์ และแสดงความเคารพต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองค่ะมีใครเคยได้ยินคำสอนของมหาตมะคานธีไหมคะ ที่บอกว่าจงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูด เพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำจงระวังการกระทำเพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก จงระวังบุคลิก เพราะบุคลิกจะกลายเป็นชะตากรรม ทั้งหมดนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดทั้งนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนตัดสินใจพูดหรือทำอะไร เพราะแน่นอนว่าไม่มีใครอยากเสียใจทีหลังใช่ไหมคะ เตือนตัวเองให้คิดก่อนพูดด้วย สาม ข้อนี้ค่ะ หนึ่ง สิ่งที่พูดจะบ่งบอกตัวตน ลองคิดดูนะคะว่าคนคนหนึ่งจะพูดอะไรออกมา มันต้องผ่านความคิดของคนคนนั้นก่อน คนที่คิดดีไม่มีทางเลยที่จะพูดไม่ดีออกมา และคนที่คิดไม่ดีก็ไม่มีทางพูดสิ่งดีๆออกมาได้เช่นกันค่ะ สอง ใจเขาใจเรา ลองมองให้กว้างกว่าแค่มองตัวเอง เราจะพบว่าไม่ใช่แค่เรานะคะที่เจอปัญหา ทุกคนก็ล้วนมีปัญหาในชีวิตกันทั้งนั้น การหันหน้าคุยกันด้วยความเข้าใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่าค่ะ สาม อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้เราเสียใจกับผลของมันไปตลอด คำพูดที่เราเรียกคืนมาไม่ได้ อดีตที่เราย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือทำปัจจุบันค่ะ ในทุกเหตุการณ์นะคะ เรามีตัวเลือกเสมอ เราเลือกได้ว่าเราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไง เลือกได้ว่าจะใช้คำพูดแบบไหน ขอแค่มีสติคิดให้ดีทุกครั้ง แล้วเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ